อันนี้น้ำมันรั่วแล้วก็ช่วงล่างครับก็เลี้ยวมาหมดละ พวกปอกเกนด่างพวกฝาหน้าเอาลิงฝาหน้า ซีลฝาหน้าพวกนี้ครับเนี่ยรั่วน้ำมันเยิ้มเลยนะ แล้วก็จะมีโอลิงครับตัวนี้ก็สั่งอะไรละ มาอะไร ประมาณแล้วนะครับผม3 ดอ เครื่อง B20 เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอะไรเดิม ลูกหมาก เนี่ย ลูกหมากบูทก็ไปใส่แล้วตัวนี้ก็ประเก็นอ่างแท้ พวกท่อ power เนี่ยแข็งหมด ก็ไล่เปลี่ยนไล่เก็บให้รั่วซึมแล้วก็ซีลฝาหน้า ครับ ซีลฝาหน้าเปลี่ยน ครับ ก็ล้างเสร็จหมดละ ก็เหลือแต่ประกอบ นะเหลือแต่ประกอบตัวนี้ก็ทำความสะอาด เอาเปิด เนี่ยเลย เนี่ยจุดรั่วก็คือโอลิงตัวนี้แข็ง ครับแล้วก็ไล่อัดกาว ฝาหน้า ให้ใหม่ครับ ก็ท่อ power นี่น้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมัน power ที่รั่วมา หยดลงมาอ่างก็ทำความสะอาดละ อ่างพวกฝาหน้า ก็ล้างให้แล้วนะ นี่เลย ล้างให้สะอาดขาว ครับก็จะได้ประกอบ อ่างเดี๋ยวก็ จะทำสีให้เนี่ย สีลอกหมดแล้วเนี่ยสีเนี่ย เดี๋ยวไม่อยู่นะตัวนี้ก็ใช้เป็นประเก็นแท้ของอ่างเป็นประเก็นแท้ พวกท่อ power ก็จะเป็นงานไอ้ท่องานเทียบ ซีลแท้ครับโอลิงก็เป็นโอลิงแท้ ครับอันไหนหาแท้ได้ก็ใส่แท้ครับ อันไหนไม่ได้ก็ใช้เทียม บอกลูกค้า ไปสายพานไทมิ่งก็สภาพสวยอยู่ ครับเนี่ยเลย เดี๋ยวจัดการให้ครับกับ3 ดอคันนี้3 ประตู นะ ก็เดี๋ยวแจ้งบูธปีกนกเพิ่มอีก เนี่ย เสียง เดี๋ยวแจ้งลูกค้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเข้ามาได้ยัดอาร์ตก็ไม่หายนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ครับ ครับ3 ประตู ก็ประกอบเครื่องเสร็จแล้วก็ดู น้ำตก ครับ น้ำตกน้ำพุตัวนี้เรียกน้ำพุ เนี่ย นี่เลย เห็นปะ เนี่ยเฉียดออกมาอยู่นะ ท่อน้ำเล็กรั่ว ชัดเจน นี่เลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับ ซ่อมรั่วซึม น้ำมันแล้วก็ช่วงล่าง ก็เปลี่ยนลูกหมาก แล้วก็เปลี่ยนบูชปีกนกข้างบนครับแล้วก็พวก ซีลฝาหน้าปะเก็นอ่าง น้ำมันเครื่อง นะ ที่รั่วเยิ้ม อันนี้ก็ขัดให้หมดแล้วก็พ่นล้างให้แห้งแล้ว อันนี้ก็เป็นคราบน้ำมันเก่า จะพ่นล้างให้แห้งหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยก็ทำสีฝาวาล์วให้ใหม่ด้วยเพราะว่าสีเดิมมันลอกมา นี่ก็ทำให้ใหม่แล้วก็ เมื่อกี้เกือบออกไปลองเจอ นี่เลยท่อน้ำ รั่วแล้วท่อน้ำแตกเนี่ย น้ำแตก ดีนั้นไม่ออกไปลองก็เจอพอดี ท่อน้ำเล็กเข้าปีกผีเสื้อ ตอนนี้ก็เสร็จก็เปลี่ยนท่อ power แล้วก็ชุดซ่อมปั๊ม power ให้ใหม่ นะ เก็บรายละเอียดพวกรั่วซึมให้ละ พวกท่อไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้หมดละเนี่ยท่อ power อย่าง เครื่องนิ่งนะครับเครื่องปกติเครื่องเงียบ รถเคยติดแก๊สมาแล้วเครื่องคันนี้เคยติดแก๊สมาแล้ว โอเคก็เสร็จนะครับผมเดี๋ยวก็ออกไปลองวิ่งครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อู่วิภาวดีออโต้ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ